นี่สวัสดีค่ะทุกคน เราจะมาตำน้ำพริกปลาร้ากินกับสะเดา ที่เราเก็บมาวันนี้ นี่ปลาร้ากับปลาร้าที่ทำเอง
มันก็เริ่มจะออกอีกแล้วไง ไอ้ลูกบวบนี้
นี่ ตำน้ำพริกปลาร้า ต้องถ่ายไป ตำไปไม่มีใครถ่ายให้วันนี้ ขากล้องก็ไม่ได้เอามาตั้งไง มองไม่ค่อยชัดเนาะมันมืดแล้วเนาะวันนี้มันมืด
เปิดไฟ
มันมืดแล้วนี่ปลาก็ไปตกมานะทุกอย่าง ซื้อแต่พริก กับหอมกระเทียมเท่านั้นที่เราทำไม่ได้อะที่เรายังปลูกไม่ได้อะนะ นอกนั้นเราก็ปลาก็ตกมาปลาร้าเราก็ทำเองสะเดาก็ขึ้นมาจากต้น
นี่ชัดเป๊ะ
ทำเองทุกอย่าง เพราะเราเป็นคนบ้านนอกไม่ค่อยอยากจะซื้ออะไรเยอะตังน้อยเนาะ
แบบกรุง
ในเมือง
นอนในเมือง
ปลามีเยอะเลยนะเนี่ยปลาร้านี่ ต้มปลาร้า ปลาที่ไปตกมา
เมื่อคืนเขามีงานแต่งผมก็ขนลำโพงไปกะจะไปเปิดที่บ้านให้ดัง ฟังคนไปงานแต่ง
มีคนรอกินด้วยนะนี่มีคนนั่งรอด้วยนะ
เจองานแต่งเขาเลยคนกลับมาอีก
นี่ มีคนรอ
ไปเจอเมื่อคืน
งานเย็น
ทำกับข้าวทีอย่างกับทำงานวัดเลยนะ
เมื่อวานเลิกปุ๊บ เก็บขนเข้าของขึ้นไป
ผมยังมีไหมครับเบ
เมื่อวานเขาหยุด เมื่อวานไม่มี
ไม่ค่อยชัดเนาะมองไม่ค่อยชัด
ยังไงเขาจะได้เครื่องตัดหญ้า
มันบัง
เอาไปทิ้งไว้ที่อินบุรีไง
นู่นอันนู้นก็อีกเมนูหนึ่งนะที่กำลังต้มน้ำรอน่ะ
ชั่วโมงชั่วโมงกว่า
กำลังจะทำ
ตัดเสร็จเขาจะรอบบ้านผมก็
ลูกลอกเคยทานไหมลูกลอก นี่ไส้อ่อน ไส้อ่อนแล้วเราก็เตรียมไข่ไว้นี่อันนี้อีกหนึ่งเมนูนะ
ลูกบูถึงเคลียร์ไม่ได้ไปเคลียร์ไง ไม่ได้ไปเคลียร์ใบ
ถ้ามีเวลาจะทำคลิปให้ดูนะว่าทำต้มจืด
มันก็เลยอืด
ลูกลอกทำยังไง
ชุดหน้าเอาให้รอบ
อาจจะต้มไข่
ที่ว่า 4-5 ไร่
กับ
เหลือแค่โต
ใส่ไส้ไว้ก่อนแล้วก็มาต้มจืดพรุ่งนี้เนาะแต่วันนี้เมนูนี้แน่ๆคือน้ำพริกปลาร้ากับ สะเดา อ่อนๆเลยเนี่ยยอดสะเดาอ่อนๆเลยนะ มันมืด ยอดสะเดาอ่อนๆเลย เก็บมาจากบ้านเรา เมนูนี่ประหยัดประหยัดหน่อยเนาะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
หรือว่าเสียงโทรทัศน์ผมในโทรทัศน์
พวกที่ประยุทธ์อยู่อีกนานต้องเชื่อประหยัดหน่อย
คือมันยาวไกลนะ
ประหยัด
วันเด็ก
ปลาร้าก็หอมมากเลยนะ
วันเด็กเขาว่า
ต้มหัวซอยอยู่ <laughs> กินไปถึงท้ายซอยไม่รู้หอมเขาหรือเขาเหม็น
ชาวไทยช่วยประหยัดหน่อยประยุทธ์อยู่อีกนาน คำขวัญของวันเด็ก
นะคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ